อ่ะน้องเป้ไหวไหมสู้ไหม อือหือ
เผ็ดจริงแซ่บมาก
อืม แซ่บเหรอ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วกับช่อง
ชิมชิล Channel ค่ะ
วันนี้เนื่องจากพวกเราเจอรถติดมากๆเลยนะคะกะว่าจะแวะไปร้านอาหารที่เราเลือกไว้ในใจว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดมากเนื่องจากรถติดเลยได้แวะร้านนี้เลยค่ะตำแซ่บ พันท้ายนรสิงห์นี่เองนะคะ แล้ววันนี้นะเขาบอกว่าเมนูร้านนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
ใช่
เราเลยต้องแวะมาชิมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่าเราชิมอะไรไปบ้างวันนี้นะต้องพุงกางแน่ๆเลยเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูวันนี้เราจะพาพวกเรามาชิมอะไรกัน เอาเมนูไหนก่อนดีเลยน้องเปเป้ลาบนะวันนี้เรามีลาบนะคะเรามีลาบนี่
ลาบกันเลยแหละ
อ่ะลองชิมดูเลย วันนี้มาแบบแพ็กเกจ Family นะเช่นเดิม น้องเป้จะกินได้ไหมเนี่ย นะคะก็ เราก็จะมีเพื่อนๆทานกันอยู่เยอะเลยนะคะร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเด็ด อืม อร่อยดี ลาบวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นมันธรรมดาไปเราเลยชอบกินลาบวันนี้เรามาตำแซ่บไงเราก็มาตามรอยอีสานสักเล็กน้อยนะอร่อยไหมใช้ได้นะ คิวต่อไป คิวต่อไป
ไก่ทอดก่อนเลย
ไก่ทอดไก่ทอดนะไก่ทอดก่อนนะมาเลย อ๋อมีคนมีคนตุ้ยตุ้ยไปกับเราแล้วนะ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนไก่ทอดเกลือ ไก่ทอดเกลือเขาจะแห้งเขาจะแห้งมากๆเนาะแห้งดีเนาะ อือหือ อือหือ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเอามาชิมเนี่ยน้ำจิ้มไหม อร่อยเลยเหรออืมเอาน้องเป้กินนี่ลองอร่อยป่ะลองกินให้แบบอืม อืม น้องเป้พาน้องเป้พากิน น้องเป้พาเที่ยวแม่ไก่ก็เลยต้องพากินแวะกินไปเรื่อยนะ อืม อืม อืมใช้ได้ ใช้ได้ ไก่ อันนี้เอาไว้แก้ม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราจะมีเมนูเด็ดๆอีกนะ ต้องไปตำซั่วของน้องเลยอันนี้น้องเป็นคนสั่งเอง
อันนี้คือวันนี้อยากกินตำซั่ว
สู้ไม่สู้ อยากคน
ก็เลยเออสั่งตำซั่วดีกว่า
อือหือ ลุยตำซั่ว ตำซั่วรสแซ่บแต่เผ็ดน้อยสไตล์เขานะ อืม ตำซั่วเนี่ยมีเส้นขนมจีน น่ากินมากนะ อ่า ร้านนี้เนี่ย เขาล่ำลืออยู่แล้ว เอ๊ะจะเข้ากันไม่ได้กินกับข้าวแต่ตักข้าวรอตักข้าวรอ ตำซั่ว เผ็ดไหมน้องเป้
ไม่เผ็ด ดูจะไม่เผ็ด
อืม
อือหือปลาร้าหอมมาก
อืม ปลาร้าเขานัว อืม
ถูกใจสายแซ่บ
บ้าบ้าอืม วันนี้มีเพื่อนร่วมโต๊ะเยอะมากทั้งร้านเลยเต็มร้านเลยอ่ะ เต็มร้านเลย ชอบไหม ชอบ
ชอบสุปลาร้าเขาเด่นสุดก็เลยอร่อย
ปลาร้าเขาเด่นแต่ นี่นี่นี่เขาเรียกว่าตำถาดตำถาดเนี่ย มีเส้นหมี่มีเส้นขนมจีน มีหมูยอ มีไข่มีคอหมูย่างด้วยนะ เดี๋ยวเราลุยเราลุยส้มตำก่อนครกนี้จะเด็ดกว่าครกนั้นอันนี้อันนู้นรสเด็กอันนี้รสผู้ใหญ่ เอาต้องเอาแก้มแก้มกันเพราะว่าท่าทางจะเสียวๆเล็กน้อย กินกับหมี่ อ่ากินกับหมี่ อืม อ่ะน้องเป้ไหวไหมสู้ไหม <laughs> อือหือ
เผ็ดจริงแซ่บมาก
อืม ชอบเหรอ ถ้าสมมติผู้ใหญ่นะรสชาติใช้ได้ผ่าน เนี่ย แมทกันมากเลยต้องสั่งไก่มารอกินคู่กัน เราจะกินวนๆไปเราจะกินวนๆไปนะ กิน อืม อืม
เผ็ดจริง
เริ่มแล้ว เหงื่อเริ่มมาเหงื่อเริ่มมา อือหายอยากเลย อือหือภายในพริบตา
ใส่หมดแล้ว
แสดงว่าเด็ดจริงนะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำวันนี้เรามี ทะเลก็มานะแต่ยังไม่ถึง อตอนนี้เรากินในนี้ก่อน
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่ ต้องเอามาแก้มต้องเอามาแก้มนิดหนึ่ง ใบเหลียงผัดไข่ เมนูนี้นะลองไหม น้องลองไหมอ่ะลองเลย อืม อืม นี่ ใบเหลียงผัดไข่เนี่ย จริงๆเป็นของคนใต้นะคะเมนูนี้เขาจะชอบมากแต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพเราก็ไม่ไม่ต้องลงใต้เราก็มีใบเหลียงผัดไข่กินแล้วนะคะ อือ อร่อย นัวแก้มเข้ากันพอดีเลย อืมเดี๋ยวเราก็จะกินไปเรื่อยๆนะ ตำแซ่บพันท้ายนรสิงห์เมนูโดดเด่นหลายเมนูเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนกินไปเรื่อยๆ เวลากินส้มตำอ่ะ มันต้องเอาเนี่ยมันต้องเอาห้านิ้วเนี่ยลง ถูกไหม มันต้องอย่างนี้เหรอ อืม อืม อืมรู้สึกดูดีล้างมือแล้ว กินในครอบครัว มาต่อกันเลย มากันเลยต่อกันเลย อันนี้ เมนูหมึกไข่เค็ม หมึกผัดหมึกไข่ผัดไข่เค็ม อันนี้เมนูอะไรน้อง
หอยแครงลวก
อือหือ เมนูเขาจะเด่นทั้งซีฟู้ดแล้วก็ ส้มตำนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมมิตรเลยรวมมิตรเลย เอาไหนเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา กินอันนี้ก่อนดีกว่า ไข่เค็ม นี่ มิกเหรอคะ อือหือ มา เออซัดกับน้ำจิ้มผัดไข่เค็ม อือหือ อืม หมึกก็สดค่ะ สดเลย หอยแครง ถ้าทางเราจัดจ้าน พันท้ายนรสิงห์ก็อยู่โซนมหาชัยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินหอยไม่กินหมึกแสดงว่าเรายังมาไม่ถึงก็เลยต้องกินอืม
แล้วอาหารทุกประเทศร้านทุกประเภทร้านนี้มีหมดเลย
อืม
อาหารทุกประเภทคือร้านนี้มีหมดเลย
มีหมดทุกอย่างมีครบ อืมใต้ก็มี
กี่ร้านเนาะ
อีสานก็มี ไปเจอส้มตำยังกลับมานี่ไม่ได้เลยนะอันนี้ ภาคกลางเหรอ หมึกผัดไข่เค็ม แต่ว่ามันหมึกเนี่ยมหาชัยเนี่ยมันสดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยเมนูนี้ เราก็จะกินผสมผสานกันไป กินเผื่อเพื่อนๆ เป็นในตัว ใครที่ยังไม่ทานข้าวนะ อิ่มเผื่อ อืม เอาอันนี้จิ้มอันนี้ เรียบร้อยไปแล้วค่ะผลงานของพวกเราวันนี้นะคะ เกลี้ยงเกือบเกลี้ยงทุกเมนูนะคะบอกได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยแล้วน้องชอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบตำซั่วค่ะเพราะรู้สึกว่าอาหารแบบอร่อยทุกอย่างเลยแต่ว่า the best คือตำซั่วเลยเพราะว่าอ่าปลาร้าเขาหอมมาก
อันนี้คือที่ชอบของ
ใช่ค่ะ
ตำแซ่บที่นี่นะคะโอเคค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ห้อง ให้ช่องชิมชิล Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ